ตั้งแต่ เรารู้จักท่านเนี่ยค่ะคือท่านจะให้ธรรมะพร่ำสอนคอยชี้แนะให้ลูกศิษย์ตลอดเนี่ยค่ะมันก็ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเนาะคือมีสติระลึกถึงความตายบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยไม่กลัวตายพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับอสรพิษอะค่ะที่เราเห็นตั้งแต่ไกลมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเจริญมาดีเราทำมาดีเรานึกถึงเนาะเจริญก็คือทำให้มันเกิดทำให้มีที่ใจเราเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยนึกถึงความตายก็จะเหมือนกับอสรพิษเราเห็นมาแต่ไกลเราก็เอาไม้เขี่ยทิ้งไปเลยเราไม่กลัวตายอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้นึกถึงความตายเลยเวลาความตายใกล้เข้ามาถึงเป็นไงคะก็จะหวาดกลัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะตัวเนี้ยระลึกถึงความตายบ่อยๆนะคะคิดว่าโอ้เราเนี่ยมีความตายแน่แท้แน่นอนเลยความตายเนี่ยเป็นของเที่ยงหน้าเงี้ยระลึกถึงทุกวันทุกวันเราต้องตายแน่นอนอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยฝากไว้ให้ญาติโยมนะระลึกถึงความตายทุกวันนะคะแล้วเราก็จะไม่กลัวตายเพราะว่ามันตายแน่นอนทุกวันนะคะทุกชีวิตเกิดมาแล้วก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะคะท่านก็ไปก็ทำให้เราเห็นถึงเออที่ท่านเคยพร่ำสอนเนาะมันเป็นดินน้ำไฟลมมันเป็นสิ่งสลายร่างกายเนี่ยมันเป็นกองสกปรกมันสลายไปสลายไปสลายไปท่านก็จะชอบสอนเรื่องทุกข์อยู่แล้วเนาะว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นอยู่ยากมันเป็นอยู่ไม่ได้ถ้ามันทุกข์มากๆมันก็ไม่เอาท่านจะเปรียบให้เหมือนกับกองทรายที่มันร้อนๆนะคะถ้าเราไปยืนบนกองทรายเนี่ยมันร้อนมากเราทนได้ไหมเรายืนได้แป๊บนึงใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกองถ่านล่ะกองถ่านที่มันร้อนๆเราจะยืนได้ไหมคือมันทุกข์มากอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับร่างกายของท่านที่ท่านต้องเจ็บป่วยมันก็ต้องทุกข์มากๆจนไม่เอาแล้วร่างกายเนี่ยไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเออคือจะได้เห็นว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นกองทุกข์จริงๆทุกข์จนไม่ไม่ไหวจริงๆก็ก็ต้องไปก็ต้องสละกันทุกคนนะคะนะอันนี้ก็ได้เห็นถึงธรรมะที่ท่านเคยบอกไว้เนาะว่าร่างกายมันเป็นทุกข์เป็นอยู่ไม่ได้เนี่ยค่ะก็พอเป็นทุกข์จริงๆท่านก็ไปจริงๆนะแต่ท่านไปด้วยความสงบ